สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาตามแนวทางความฝันน้องหมูเนาะค่ะ เป็นเพื่อนบ้านตำลาวเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาวันศุกร์เนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้อุ้มเด็กน้อยพ่อชายเพิ่นตีให้ห้าหนึ่งหกหนึ่งออกห้าสองค่ะพลาดไปแต้มหนึ่งเสียดายเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นฝันดีอีกแล้ว เพิ่นจะฝันแบบใดไปตามแม่ตุ๋ยเล่าฝันลูกชายได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอามื้อนี้มาตามความฝันลูกชายแม่ตุ้ยที่เราเนาะ
ค่ะ
เสียดายคนฝันฝันฝันดีได้ฝันหน่อยๆ
ค่ะ
ฝันยังก่อฝันไว้อุ้มน้อยๆเด้
ฝันว่าอุ้มเด็กน้อยพ่อชายเลยพากันตีห้าหนึ่งหกหนึ่งบ่
แม่นอยู่มาเลยกับว่าลูกแม่ตุ้ยนี่ฝันนั้นมักเป็นหา
ค่ะ
เลยเป็นหาอีหลีเนาะเป็นหา
ห้าสอง
หาสองเขาตีหาหนึ่ง
ซื้อห้าหนึ่งออกห้าสองเสียดาย
โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยประมาณจักปีคนว่า
น้อยๆอยู่เด้เพิ่นว่า
เออเขาก็เป็นหนึ่งเนาะแต่เขา
ก็บ่ได้ว่าจักปีเพิ่นว่าน้อยๆอยู่เพิ่นเลยว่าเป็นหนึ่งอยู่
เขาก็ตีหนึ่งเนาะ
แม่น
อืม
มันเลยเป็นห้าสอง
เป็นหาสอง
ค่ะ
เออแปลกว่าเฮ้ยต้องว่าเป็นสองเขาเนาะ
ค่ะ
ถ้าว่าเป็นหนึ่งเขาเนาะเขาก็
มื้อนั้นซื้อห้าหนึ่งออกห้าสอง
เออมีว่ามีตุ้ยเล่นนักแต่ว่ามัน
ให้มันออก มันออกห้าหนึ่งโอ๊ยได้โทรศัพท์เครื่องละบักแพงพู้นน่ะ <laughs>
เจ้ โอ้ไปนี่ทุ่มเลยเจ้
เพิ่นว่าให้มันได้โทรศัพท์ไปเลยเพิ่นก็หนักมีแต่ตัวละบักหลายๆเลย
ลอยเลยเจ้
อ่าหลักร้อยอย่างต่ำเพิ่น
เออมาเสียมันใจดูไส้แห้งตัวเนี่ยก็บ่ค่อยพลาดมันมาตะเกา
เพิ่นก็ซื้อคันถูกก็ได้หลักหมื่นขึ้นพู้นล่ะเพิ่นซื้อหลาย
อ่า อื มเม็ดเม็ดตีเม็ดได้เม็ดตี
แม่ติ๋มเพิ่นไปเที่ยวเด้
แล้วบ่ได้เรียกเพิ่นวะ
เพิ่นไปเที่ยวโทรไปมื้อเช้าเพิ่นบ่รับเพิ่นคาเที่ยว
อื ม
ม่วนอยู่ซะเลย
เม็ดถอกับแม่นนี่เนาะเฮาตีบ่ถึงเนาะ
ยายถอก็แม่นงวดนั้นฝันว่าโทรศัพท์อั่นพ่อเพิ่นว่าลงท้ายด้วยเก้าสองสิมันออกเก้าสอง
เราก็ซ้อมล่าสุดก็มาฟันว่าพอข้อขาด
พอคอขาดบ่มีหัวขาดเลย
อืมเดี๋ยวแป๊บแป๊บเอานะครับกับลูกไส้เพิ่นก็ฝันดีอีกแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
ฝันน้อยๆสั้นๆคือเก่าน่ะ
ฝันหน่อยๆอีกเอาพี่น้องตีนแตกเด้อนะครับ
ตีให้มันได้ดอกบัด
เมื่อก่อนเขาก็ไปตีสองแล้วเดี๋ยวหน่อยเขาก็ตีหนึ่งแล้วเนาะ
ห้าหนึ่งเป็นห้าสองเนาะว่าหั้นก็
เออแต้มเดียว
ค่ะเลขเพิ่นมันก็บ่หลายตัวเนาะ
อ่า อืมวันนี้ก็เลยเอาผ้าหน่อไม้แก้มือเนาะ
ค่ะ
ลูกไส้ไม่ตีฝันดีแล้วนะครับ
ตีให้มันแตกบัดมันนี่
ตีกันใส่กันมาแตกเลยพี่น้อง <laughs> ฝันหน่อยๆเขาจะสิว่าอย่างไรเนาะ
ค่ะ
เออเว่าไรเว่าละหน่อยนี่ว่าจบคลิปไปเนี่ยเนี่ยเพราะว่าเราฝันหน่อยเลย
ค่ะ ก็ฝันส่ำนั้นแหม
แต่ว่าเราฝันตีง่ายเสมอเนี่ยสังเกตแล้วตีง่ายเนาะ
ฝันเห็นพวกมันนี่เนาะ
ว่าแม่นฝันแบบตียากนะนะครับ
อืม ฝันแบบตีง่ายๆเนาะ
แต่ว่าไม่ท้อจะตามอีกนี่เด้อไม่ท้อกับ
เดี๋ยวสิถามเลาเบิ่งมื้อคืนก็ลง
แล้วฝันว่าพอหัวขาดมันออกศูนย์ศูนย์เนาะ
ค่ะ
โอ้ยเนาะเขาก็ตีแต่เก้าศูนย์หกศูนย์
งวดนั้นก็ว่าฝันว่าพอโทรศัพท์พ่อร้างเอาไปเบิ่งเบอร์โทรท้ายมันก็เป็นเก้าสองมันออกเก้าสองงวดนั้นก็ได้
อืมเต็มๆเนาะเอาเอา
ก็ถือว่าสองงวดเนาะ
เออตามเลยเด้อ
ค่ะเดี๋ยวสิลงไปถามเลาให้
เออ เอาเข้าไป เอาพอลองบอกความฝันน้องหมูฟังหน่อยไหมตุ้ย
ฝันสั้นๆค่ะฝันว่าอั่น ฝันว่าเป็ดกับหมามันเล่นนำกันส่ำนี้แหม
หมาใหญ่หมาน้อยเป็นใหญ่เป็นน้อย
ฮะ
ถามบ่ ตัวใหญ่ตัวน้อย
ก็เป็ดบ่ได้ถามดอกเขาว่าอั่นบ่ต้องถามนั่นดอก
เจ้เอาหน่อยก็
อืม แปดสี่สี่แปดส่ำนี้เขาว่าจั่งซี้
เออไม่ต้องเป็ดกับหมาหยอกกัน
เห็นกับหมากับเป็ดมันอยู่นำกันจั่งซี้แหมมันเล่นนำกัน
อืม โอ้ เที่ยวหนึ่งมันเคยฝันในเนาะมันเป็ดครับยังก็
เล่นนำกันหยอกกันไปจั่งซี้นะ
อืม
งวดนั้นฝันว่าได้ขี่เป็ดบ่แม่นติ
มันออกอายุออกพ
มันออกวันเกิดเพิ่นหนึ่งหนึ่งหั้น
ออกวันเกิดหนึ่งหนึ่งเนาะมันถ้าไปตีว่าเป็ดยังนอนบ่ออกเนาะ
ฝันว่าขี่เป็ดตัว
ลูกชายตอนอายุเท่าไหร่เลยเนี่ย
สามสามสิบขี่เป็ดตัวใหญ่ส่ำช้างเนาะเพิ่นว่างวดมันเลยออก
สามสิบแล้ว เออเอาเดี๋ยวอย่าฟังไปเอาเรื่องของนั้นถามเรื่องลูกชายก่อนไม่ทหารเป็นที่เที่ยวนั้น
อายุสามสิบ
สามสิบปี
อือ
เกิดวันที่สิบเอ็ด
ที่สิบเอ็ดแม่น
เกิดพศสองห้าสามแปด
สามแปด
หามันหลอนดอกคือเที่ยวนั้นอีกนะเพราะแม่นดอกก็ถามด้วยนะ เพราะเที่ยวนั้นเพิ่นก็ฝันเห็นได้ขี่เป็ดกับขี่หยังนี่ล่ะไก่บ่
ขี่ไก่รึขี่เป็ดนี่ล่ะงวด
น้ำกันมีน้ำกัน
เออมันอยู่นำกันเพิ่นขี่
มันเลยออกอายุออกวันเกิดเพิ่นทำ
ออกออกวันเกิดเพิ่นงวด
อืม
ฝันว่าได้ขี่งวดนั้นเนาะ
เอาขอยันแปลไปเนาะขอมันอยู่กับเป็ดกับ
ค่ะ
เป็ดกับหมาโลดแล้วทำบายเฮา
เพิ่นฝันเห็นเป็ดกับหมาบัดนี้
น้ำวัดจีหลายเนาะ
ค่ะ
เพิ่นได้อยากซื้อวันเกิดเพิ่นเพิ่นอยากซื้อพ่อสอเพิ่นก็ลองซื้อเอาเฮาบ่บ่ไปหลายเนาะ
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่าเอาตัวเดียวสี่แปดส่ำนี้แหม
แต่ซื้อตัวแปดตัวเดียวเลยเนาะ
แม่นผู้เพิ่นฝันเพิ่นบอกว่าเอาส่ำนี้
อืม น้องหมูเกิดวันที่สิบเอ็ดพศสองห้าสามแปดอายุสามสิบปีเต็ม
อายุสามสิบ ค่ะ
ครับประมาณนี้เนาะเพิ่นอยากซื้อเกี่ยวกับตัวเพิ่น
ค่ะ
ก็ซื้อได้เลยเนาะเรียกเอานะครับแต่ว่าวันนี้เพิ่นฝันหน่อยๆคือเอาล่ะฝัน
ค่ะ ค่ะ
เป็ดกับหมาให้น้องกันหยอกกัน
ค่ะฝันว่าเป็ดกับหมามันอั่นอยู่นำกันมันเล่นนำกันจั่งซี้ล่ะ
อืม ครับผม
ฝันส่ำนั้นแหม
ฝันเท่านั้นเนาะ
ก็เลยสอเพิ่นเพิ่นว่าตัวเดียวเท่านั้นล่ะเอ้าสี่สี่แปดแปดสี่ส่ำนี้ล่ะ
แปดสี่ อืม
บ่ต้องไปเว้าหลายตัวดอกส่ำนี้ล่ะเพิ่นว่า
เช่ไม่ต้องมาหลายไปเด้
เพิ่นเว้าส่ำนี้แหม
เออหลายมันซื้อยากเนาะ
งวดว่างหั้นเพิ่นก็ว่าอั่นหกหนึ่งเนาะ
อ่ะ ครับเอาไปตุ้ยโชว์เลยครับ
อืมตรงบ่
อื มจัดเย็นเนาะ เอานะครับตามนี้เด้อนะครับ แม่ตุ้ยนะครับลูกชายเพิ่นตีให้นะครับ เป็น
ค่ะ
แปดสี่ตัวเดียวเลยนะครับมาเลยว่า
ค่ะ
เห็น เอฟ ซี บางคนก็กระท้วงอยู่
ค่ะ
ว่า แมวหมา แมวหาหมาหก
ติ
ก็เลยตีแปดหกให้นำนะครับตีเสือมันสุดดอก
ค่ะ
เพราะว่าเคยยิน เอฟ ซี วางสันนะ
ค่ะ
ให้แมวเนี่ยเอาหาเด้อลานะ
ค่ะ
หมาหกนะซี่นะครับ ก็เลยย่านมันเป็นสั้นนะก็เลยเพิ่มไปตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นแปดหกเนาะ
ค่ะ
แล้วน้องหมูมักใจเดียวเลยแปดสี่ตัวเดียว
ค่ะเพิ่นว่าตัวเดียวแค่นี้ว่าซั้น
อืม
บ่ต้องไปเว้าหลายตัวดอกเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่น
เจ้ เอาก็ตามนั้นนะไปตื้อเนาะ
ค่ะ
ตัวเดียวเขียนๆง่ายๆนี่แหละเฮา
ค่ะ
ต้องไปหาตียากตีแขนเนาะ
ค่ะ
อืมโอ้ฟันดีฟันดี เออ ก็ถือฝันง่ายตีง่ายอยู่
ค่ะเพิ่นฝันสั้นๆเนาะ
อืม ก็ต้อง ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ความฝันฝันฝันหน่อยๆ อืม ฝันหน่อยสัวร้ายก็ว่าได้
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ลูกก็ว่าอยากให้เด้
ค่ะ
เมียก็อยากได้มันก็อยากได้อยู่ดอกฝันแม่นมันนี่เนาะ
ค่ะ เอฟ ซี ก็มักอยู่เนาะมีแต่บอกตามให้อยู่แหม
เอาเออ ไอ้เพิ่นแม่นแม่นได้เกินได้เงินเพิ่นก็สิมันดอกดอก
ค่ะ
เพิ่นได้กำลังใจจาก
<chuckles>
เอฟ ซี มันก็สิมันดอก <laughs> เออช่วงนี้ก็คือว่าแล้วเพิ่นทันได้เห็นเพิ่นทันได้เห็นเงินนำหมู่
ค่ะ
อืมเดี๋ยว
วันนี้วันหันหันเพิ่นทายอยู่เดะ <chuckles> หมอรวยว่าได้เงินถึงว่าอยากได้เงินนำแสนนำเขาเจ้าเพิ่นมัน <chuckles>
เออช่วงนึงเขาสวัสดิ์เงินเด้อ อืมบัดนี้มันบ่เข้าเพิ่นแม่นบ่ล่ะ
เพิ่นทายอยู่เดะว่าหนึ่งเนาะมันทายอยู่
มันก็เลย
สองสามเที่ยอยู่
บัดนี้มันบ่เข้าไปแล้วมันก็เลยเข้ามันอีกแล้ว
ค่ะ
เอาค่อยเป็นค่อยไปแล้วบ่ได้มาง่ายเด้มันจังๆอีหลีจักบาทมันได้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็จังๆแปดสี่เพิ่นให้เด้อเนาะพ่อเพิ่นไทยเฮาง่ายๆเนาะไม่ตื่นเนาะอืม
ค่ะ ถามว่าทายบ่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  <chuckles> เช้านี้
<laughs>
เว้าให้ฟังส่ำนี้ไปอือโลด
อืมเป็นจั่งซั้นเนาะ
แปดสี่ตัวเดียวนั่นล่ะเพิ่นว่า
อืมๆ จ้ะ ก็เอาให้โชคดีมีชัยกันเนาะ
ค่ะ
ให้โชคดีปีใหม่เด้อนะครับผู้ใดก็ได้อืมกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัย
ค่ะ
เอ่อมาฮอดบ้านฮอดช่องก็ให้ ร่ำรวยกันให้โชคมันได้เงินเมีย
ค่ะ
เที่ยวยิ้มแล้วก็ถือเลขรางวัลที่หนึ่ง เมียบ้านกันเนาะ
จั่งสิมีเงินกลับบ้านค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ
อ่าซื้อ ซื้อเลขลาวก็ได้เงินกินเงินเที่ยว
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ในสั่นตัวเนาะ
ขึ้นมาม่วนๆแล้วขากลับไปก็ให้ได้เงินหลายๆว่าติ
เงินเงินหลายเมีย
ค่ะ
เนาะไอ้
ค่ะ
ไอ้นี่ก็ถือเลขลาวจังซี่เนาะความหมายไหม
ค่ะ
อืมถือเลขลาวมีเงินใส่
เลขลาวมันก็ออกดู๋แท้เนาะว่าบ่
เงินนะ นะครับ เอฟ ซี ก็ถามหาไม่เขียวไล่มาเพี่
ติ
ไม่เขียวบ่ฝันบ่ไม่เขียวว่าเอามือเด้อนะครับ
แม่เขียวเพิ่น ไลน์มาแต่ตีห้าเพิ่นว่าบ่ต้องไปแล้วรอมื้อวันจันทร์เพิ่นบอกแล้ว
เอาวันจันทร์ที่เราได้มาหลายตัว
ค่ะ
เนาะ
เพิ่นบอกรอวันจันทร์จั่งไปแต่เช้าเพิ่นบอกแล้ว
มาเอฟ ซี ไล่มาทิ้งแทงทิ้งแทงเงี้ยนี่
ติถามหาแม่เขียวน้อยบ่
ไม่เขียวป่วยบ่ซั่นก็เป็นโรคเลขว่าซั่นนะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันนั่นเพิ่นรอวันจันทร์มื้อเดียวเพิ่นว่า
หนุ่มใหญ่เมืองเลยฝากมาให้โอ้ อ่ามันว่าสิ รายการบ่ได้ผม เป็นผมว่าซั่นน่ะ ออกรายการได้อยู่ว่าหนุ่มใหญ่ ฝากเงินมาให้เด้อนะสินะ อืมเอาพันหนึ่งสินะ นะครับก็เอาโชคดีไม่ใช่นะช่วยเช่นนึงไม่ตุ้ย นะครับ
มันโชว์หยังได้ <laughs> โอ๊ย
<laughs> เอาโชว์โชว์โชว์
เบิ่งหน้าเห็นบ่นี่เบิ่งแม่แน่นี่
เดี๋ยวนิดเดียวจ้ะ
บ่กล้องชัดบ่
อ่าเอาคนที่นั่นจะไม่ตุ้ย
เอฟ ซี ว่าบ่ค่อยเห็นเลขนำ
เอ่อเอฟ ซี ก็โทรมาถามเรื่องอันไม่เขียวหน่อยเนาะ
ค่ะ
เอาโชว์เลขกันเด้อครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ให้โชคโชคมันมันเด้อนะครับสำหรับในทางของ ลูกชายพอลี่เนาะเพิ่นฝันเห็น เป็ดกับหมาหยอกกันนะครับตัวน้องเองตีเองเลยนะครับแปดสี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวเดียวแข็งๆนะครับ
ค่ะ
มาเลยตีซอยแปดหกนะครับบางคนก็ว่าแมวหาหมาหกก็ขอให้โชคดีมีชัยรวยๆยกช่องเด้อนะครับสำหรับทางน้องหมู
ค่ะ
ให้ได้มีเงินเที่ยวใส่ปีใหม่เนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆที่ติดตามเราชมเด้อนะครับวันนี้ อ่าโชคๆกันมันครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ